เลยนะ เดี๋ยวช่วงหน้า เมสซี่นำทีมฟ้าขาวบุกเยือนสตูดิโอไทยรัฐทีวีฉลองแชมป์
ฮะ
แล้วนี่จะให้ดูสถานการณ์น้ำนี้ด้วย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นทำไมถังแก๊สมันลอยขนาดนี้
ครับ
เดี๋ยวกลับมามาติดตามช่วงหน้าแป๊บเดียวค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้ iStudio by Copperwire สาขา Central Embassy ชั้น 3 ปรับโฉมใหม่ อัปเกรดเป็น Apple Premium Partner จัดแสดงผลิตภัณฑ์ Apple ให้ลูกค้าสามารถทดลองใช้งานได้ มีทีมงานที่เชี่ยวชาญคอยให้บริการและคำปรึกษา ยกศูนย์บริการ Apple มาอยู่ในร้านเดียวกัน เปิดบริการทุกวันด้วยโปรโมชั่นมากมาย
เขาเรียกว่าเป็น Apple Premium Partner นะ up level ขึ้นมาค่อนข้างเรียบหรูนะฮะแล้วก็มีสินค้าหลากหลายให้เลือกมากมาย ให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ยมาเลือกชมได้เลย ไม่ต้องรอคิว มีส่วนของเรื่อง Service Center บริการทั้งซอฟต์แวร์และก็ฮาร์ดแวร์ได้เลย